การระทึกฟลุคมาเยี่ยมลูก-เมีย ลั่นขอดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด หลังจากฟลุค เกริกพล มัสยวาณิชแจ้งว่าติดเชื้อโควิด ล่าสุดพิธีกรชื่อดังกันต์ กันตถาวร ซึ่งเป็นคุณพ่อป้ายแดงหลังภรรยาสาวพลอย อัยดา คลอดน้องพร้อมลูกชายคนแรกเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาได้โพสต์ระบุว่าเนื่องจากผมพลอยและพร้อมได้พบกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดพี่ฟลุค เกริกพลและนาตาลี น้องนาตาชา ผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยในระยะใกล้ในวันที่ 11 เมษายน เวลา 19:15 น.ถึง 19:20 น.เป็นระยะเวลา 5 นาทีที่พี่ฟลุคพี่ลีเข้ามาเยี่ยมที่ห้อง ตลอดเวลาที่เจอกันพี่ฟลุคและผมสวมหน้ากากตลอดเวลา แต่พี่พลอยพร้อมพี่ลีและน้องนาตาชาไม่ได้สวมหน้ากาก ทันทีที่ทราบพี่ฟลุคติดโควิด เราทุกคนจึงตรวจสวอป PCR โดยด่วน โดยผลการตรวจทั้ง 3 คนพ่อแม่ลูกมีผลเป็นลบ ผมจะดูแลครอบครัวของผมให้ดีที่สุด เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิด ที่เราทำได้คือไม่โทษกัน เพราะไม่มีใครอยากติด แต่เราต้องช่วยกันป้องกัน และดูแลตัวเองและครอบครัวดีๆ เหล่าชาวเน็ตต่างก็เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ